กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 รายการอร่อยทั่วไทยไปกับแดงแม็กซาโกครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน
แม็กซาโกค่ะ
What's Up ใช่ไหมฮะ
What's up ค่ะน้องฟักทองค่ะค่ะ
ครับผมหลังจากเมื่อสักครู่นี้ที่พี่ติวเนี่ยแม่ครัวของทางร้านนะครับได้โชว์ฝีมือการทำเห็ดเข็มทองซีฟู้ดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรายังมีอีกเหลืออีก 2 เมนู
ค่ะเป็นเมนูอะไรบ้างคะ
ครับ
ตอนนี้ขอเป็นรสจัดของไทยๆแล้วกันนะฮะเป็นต้มแซ่บพายหมูหรือกระดูกหมูอ่อนแล้วกันนะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็จะเหมือนกับคนมานั่งทานอาหารหรือทานเหล้าหรือว่าอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ย มันจะได้คล่องคลอนิดนึง
ครับ
นะครับก็จะรสแบบ
ค่ะ
จิ๊ดจ๊าดนิดนึงแบบหอมๆเครื่องเทศของไทยนะครับแล้วลองลงมือเลยไหมฮะ
ครับ โชว์เลยครับพี่
อยากดูค่ะน้องฟักทองตามไป
ครับ
กับ
เดี๋ยว
เจาะ
iPhone ของเธอไป กินอยู่กับ iPad ของเธอไป ไปกับซัมซุงไปไม่ต้อง
เมนูต่อไปที่เราจะทำกันคือเมนูอะไรครับพี่
ต้มแซ่บ กระดูกหมูอ่อนหรือว่าพายหมูนะครับอันดับแรกก็คือเหมือนกับต้มยำไทยทั่วไป
ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน ครับ
ค่ะ
นะครับก็จะมีครั้งแรกก็จะลง
ครับ
หอมแดงตะไคร้
หอมแดง
นะครับหอมแดงนี่ลงหมดเลยนะครับ
ครับผม
แดง
นะครับ
คือต้มน้ำให้เดือดก่อน
ไคร้
ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือน้ำซุปใช่ไหมครับ
ตะไคร้
ใช่ฮะเราสมมติว่าเราพูดตามตรงภาษาชาวบ้านของ
ครับ
บ้านทั่วๆไปเนี่ย
ค่ะ
ครับ
จะมานั่งเอาโครงไก่มาต้มเป็นหม้อมันก็ไม่ได้ก็
จ้ะ
ครับ
เราก็ใส่ รสดีนิดนึงหรือคนอร์นิดนึงลงไป
รสดีอ่า ครับ
เผื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะทำทานเองที่บ้านได้ด้วยนะคะเมนูนี้ก็คือแม่ครัวไม่หวงสูตรว่างั้นเถอะค่ะ
ใช่ฮะ นะครับ แล้วก็ ใช่แต่ว่าที่สำคัญคือน้ำกรองหรือว่าน้ำประปาหรือน้ำอะไรขอต้มให้เดือดก่อน
ครับ
บ้านๆนะเนาะ
ใช่ครับเพราะว่า
ต้มให้เดือดก่อน
คุณจะให้อร่อยขนาดไหนฝีมือดีขนาดไหนแต่ว่ารสของน้ำคลอรีนหรือว่ารสของน้ำที่คุณกรองมันก็ยังนั่นอยู่
อืม
ครับ
คือเราต้องให้มันระเหยก่อนแล้วถึงเราใส่เครื่อง
มันระเหยได้โดยวิธีไหนนะคะ
คือการต้มฮะ ต้มให้เดือดครับ
อืม
ต้มให้เดือด
โอเค
เดือดเสร็จปุ๊บคุณค่อยใส่คนอ
ใส่คนอ
ใส่คนอเสร็จก็รอให้น้ำมันใสแล้วคุณค่อยปรุงนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ใส่ตะไคร้
ครับผม
เอาตะไคร้
นะครับ
ตะไคร้ครับ
ค่ะพี่แหม่มขออนุญาตเป็นผู้ช่วยแม่ครัวนะ
ได้ครับเชิญเลยครับ
ต่อไปเอาอะไรดีคะ
แล้วต่อไปก็ใบมะกรูดครับ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ใช่เหรอผู้ช่วยไหวไหมเนี่ย
ใบมะกรูด่
ไม่ใช
ใช่หรือเปล่า
<laughs> แต่ได้
อะไรอะ
อันนี้ผักชีฝรั่ง
อันนี้คือชีฝรั่ง
เอาเหรอตายเลยจ้ะ
โอ้เนี่ย
<laughs>
คนใหม่ๆต้องมีการผิดพลาดจริงๆครับนี่ใบ
จริงป่ะ นี่
ใบมะกรูดอยู่
มะกรูดแท้
อันนี้มะกรูดแล้วนะ
นี่
ได้ครับ
มะกรูดมะกรูดโอเคค่ะ
อ่
ครับ
มะกรูด
อันนี้ลงไปเลยครับนะ
า
ค่ะ
ฮะ
ครับ
เนี่ยเขาถึงว่าเป็นต่อไปได้เก่งนะครับทีนี้เราก็คือว่าขายไม่ได้คือพริก
ค่ะ ไป ขอบคุณ
นะครับ
พริก
พริกนี่คือใช้พริก
พิเศษยังไงครับพี่
คือใช้พริกแห้งทอด
ครับ
นะคะทอดแล้วก็จะมีพริกขี้หนู แล้วก็ตำ
อืม
พริกขี้หนู
ค่ะ
รวมกัน
ค่ะ
มันจะให้ความที่ว่าเผ็ดแล้วก็หอมของพริกแห้ง
คือผสมกัน พริกแห้งด้วย
ที่เราทอด
ฟักทองไหนลอง
นะครับ
ครับ
ชิมซิว่าเผ็ดหรือเปล่าลูก
โอ้โหแค่ดมยืนดมอยู่ตรงนี้ก็แสบจมูกแล้วฮะ
คนนี้เหรอกำรออยู่ว่าชอบพริกไหม
ครับ
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่นี้อะไรประมาณ
<laughs> ตะแคงตะแคงก็ได้นะฮะ
โอเคครับนะครับแล้วเสร็จแล้วตบด้วยพายหมูครับ
นี้ นะคะค่ะ อันนี้คือหมู
คือกระดูกหมูอ่อน
กระดูกหมู
<laughs> กระดูกหมู
นะครับ
อ่อนนะคะ
อ่อนครับ
หาซื้อตามตลาดแต่ต้องเช้าหน่อยนะฮะเพราะว่าเย็นปุ๊บเนี่ยไม่ค่อยมี
อืม
ครับ
นะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
เอาละ
คือวิธีการคือแค่นี้ฮะกระจายพอจบ
อ้าวทำไมถึงไม่อย่างนี้ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
ควรไม่ได้ครับเพราะว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงสมมติว่า
มันจะคาว
อ๋อเหรอจริงป่ะคุณแม่
มันจะคาว
ใช่พี่
เจ้า
อ๋อ
Panama ทำอะไรถึงได้ขาวตลอด
โอ้ยอยากได้อยากได้
ขาวมาก
อันนั้นไม่ใช่คาวกลิ่นอาหารและคาวอะไร
อ๋อเหรอ
อาจา
สักอย่างหนึ่งนะ
รย์ก็สักพักนะฮะแล้วดูลักษณะว่าหมูเนี่ยคือมันจะไม่มีความที่ว่าสดอยู่
ครับ
ค่ะ
นิดหนึ่งแล้วก็จะทิ้งเอาไว้เพราะว่าพายหมูหรือกระดูกหมูอ่อนเนี่ยจะใช้เวลาเคี่ยวมากกว่าสักนิดหนึ่ง
อืม
ครับ
ค่ะ
คือมากกว่าพวกต้มยำทั่วไปคล้ายๆว่าก็จะไม่นานเท่ากับทำซุปเปอร์
อืม ครับ
ค่ะ
ได้นานเกินไปคือรอไม่ไหวนะครับ
ครับ
ฟักทองเดี๋ยวขออนุญาตค่ะฟักทองค่ะแม่ครัวเขารู้สึกว่าเหงื่อออกไม่มีอะไรจะมาซับเหงื่อพี่เขาบ้างเหรอ
ครับ
ได้ครับมีผ้าคีริ้วไหมฮะแถวนี้
ลูก หืมตบกระเด็นเลย
เจอกัน อย่างนี้เจอกัน
<laughs> อ่า
ครับนะครับ
ค่ะอ่ะทีนี้หลังจากนั้น
สักครู่ปุ๊บก็น้ำปลานะครับ
น้ำปลาปรุงรสนะฮะ
ครับ
เยอะแค่ไหนคะเนี่ย
หนึ่งกระบวยฮะหนึ่งกระบวยนี่คือกระบวยนี้
ทัพพี
นะ
อืมค่ะ
ทัพพีประมาณนี้
ครับ โบราณไปหรือเปล่ากระบวย
กระบอก
สูสีอะ
<laughs> นะครับใส่ไปเลยนะครับ
ไปเลยค่ะ
แล้วก็คือนี่คือน้ำมะนาวนะฮะ
น้ำมะนาว
ใส่ตอนไหนคะ
ใส่เลยฮะ
อ๋อใส่ไป
ใส่
ใส่
เลย
เลย
เลยนะครับครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือน้ำขามเปียก
น้ำนี่คือน้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
ใช่นะฮะ
ค่ะ
คนนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เราคือซื้อสำเร็จรูปมาได้เลยใช่ไหมฮะ
ลงครับ
เมื่อกี้นี่แอบดูแม่ครัว
ทานด้วยมือดีกว่า
แอบดูแม่ครัวแบบว่าหยิบมะขามเปียกมาแล้วใช้มือแบบขยำอยู่เลยฟักทองเออ
คือมันจะอร่อยกว่าไงฮะใช่ไหม
ค่ะอร่อยตรงไหนอร่อยตรงไหนไปจังหวะ
คือ รสมือเราเนี่ยเหมือนกับว่าเราไปทานอาหารแต่ละร้านเนี่ย
เออขยำขยำ
ครับ
รสมือจะไม่เหมือนกันเอ๊ะ
อืมค่ะ
คือใช้มือเนี่ยเขาส่วนมากเขาจะใช้มือแบบปุ๊บปุ๊บลงไปนี่คือร
ค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
สมือของแต่ละคน
ค่ะ
จะให้บอกสูตรเป๊ะๆนี่มันก็ รสมือดีกว่า ความ
อืม
ครับ
เคยชินของคนดีกว่าพี่นะครับ
ค่ะแต่ดูเหมือนแม่ครัวเขาทะมัดทะแมงเนาะ
ทำมาเขาถนัดทำมาตั้งแต่เด็ก
คือว่าเขาทำอาหารเนี่ย
<laughs>
ทำอาหารแบบมีชีวิตชีวาแล้วใส่
ครับ
ไม่แต่ว่าถ้าแขกที่นี่จะนิดนิดออกติดนิดนึงถ้าเห็น
feeling ลงไปเออ ค่ะ
ครับ
บอยบายยิ่งชอบสั่ง
อืม
คือความมันในครัวไงพี่คือ
ค่ะ
ครับ
ไม่ต้อง นักร้องคือไม่ต้องร้องฟังแม่ครัวบ่น
บ่นบ่นบ่นมากสุดประมาณไหนเฮ้ยมึงทำไมสั่งอาหารมากมายขนาดนี้กูทำไม่ทันอะไรอย่างงี้ประมาณนี้มั้ย
ไม่เคยกินกันหรือไงฮะอะไร
เอาเลย
สั่งอะไรกันจะเป็นอย่างนี้มากกว่าอะไร
ขายดีมากเลยใช่ไหม
มันก็เวลาเข้ามาคือมันก็สนุกของเรานะฮะแต่ว่าการที่คือจรรยาบรรณเนี่ยคือต้องเป๊ะ
อืม
ครับ
พี่
อืม
ต้องเป๊ะต้องทำอาหารที่ออกมาทุกจานปุ๊บแล้วก็สามารถ
อร่อย
ครับ
คืออร่อยไหมต้องให้ลูกค้าชอบอะไรลูกค้าสมมติว่า ชอบรสเนี้ยเราสามารถตีกลับมาได้แต่มี
อืม
ครับ
ข้อแม้ไม่ได้ทานครึ่งจานแล้วมาตีกลับ เจอตีนะจ๊ะ
เอา
เจอเต็ม
เดือดเก้าเดือดแล้วค่ะเดือด
ไม่
ค่ะแล้ว
แล้วฟักทอง
เดือด
ก็น้ำตาล
ค่ะ
เรียบร้อย
ครับ
ต่อไปน้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลนะครับนะฮะน้ำตาลนะครับ
อันนี้อะไรคะ
นี่รสดีหน่อยหนึ่งครับนะฮะ
รสดี
อืม
ครับนิดหนึ่ง
ผมว่าพี่จะเสียทรงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีครับนิดเดียวครับ
นิดเดียวเนาะ
รสดีนี่คือตอน
แล้วก็ตามด้วย
ตามด้วย
เห็ดฮะออนจินะครับสอง
ค่ะ
ครับ
สีนะครับลงไป
อันนี้ชอบกินค่ะ
ครับ
ครับ
เห็ดนี่มีประโยชน์มากฟักทอง
ครับ
มีประโยชน์ยังไงครับ
ก็ทีนี้ก็ ทิ้งเลยฮะ
ค่ะ
มียังไงบ้าง
แม่ครัวขาเห็ดมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นของถ้าเป็นนั่นก็คงอิ่มท้อง
อิ่มท้อง
เลิศ
<laughs>
search Google กันแล้วกันเนาะมีประโยชน์อะไรบ้างค่ะ
ครับ อันนี้เรา
แต่ที่แน่ๆเนี่ยเห็นรู้ว่าแกนี่แหละมะเร็ง
มะเร็ง
เออ
ไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่ทันแล้ว
<laughs> ไม่ทันแล้ว
ค่ะ นะคะ
เนี่ยก็รอต้มจนเดือด
อันนี้
ใช่ครับเพราะว่ามันจะมีความรู้สึกว่าน้ำเห็ดด้วยอะไรด้วยนะฮะให้มันแบบเขาเรียกว่าภาษาอีสานเขาเรียกอะไรนะงวดหรืออะไรนะ
ครับ
ง่วน
นั่นแหละ
น้ำง่วนก็คือ
ตายแล้ว
จะไม่มีไม่
คือเคี่ยวว่ากันเถอะ
คือสังเกตเนี่ย
เคี่ยวนิดนึงฮะ
ค่ะ
สังเกตว่าใส่อะไรลงไปก็แล้วแต่เนี่ยคือจะคนน้อยมาก
ใช่ ใช่จะใส่ไปเลยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยการเดือดมันจะขึ้นปะทุอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเรายิ่งควรปุ๊บของหนึ่งมันจะเละนะฮะสองคือมันไม่สวย แล้วก็มันจะออกคาวด้วย
อืม
คุณแม่เจ้าฉันคนทั้งคืนนะ
ครับ <laughs> เราก็ยืนอยู่หน้าหม้อแล้วก็คนอยู่งั้นนะ
ทำกับข้าวไม่เป็น ก็คือวันนี้มาที่ร้าน
โอเคคนทั้งคืนนี่ไม่ใช่คน
What's Up เนี่ยแบบ ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่คน
เป็นไรอ่ะ
มนุษย์
อ๋อเหรอไม่
นึกว่านางฟ้า
เหรอ
<laughs>
ตึกโป๊ะ
จะไม่จะบอกว่าปกติเนี่ยคือแบบว่าจะคนทั้งคืนแล้วแบบเหมือนกับไม่ค่อยมีความรู้เรื่องของการทำอาหาร
ฮะ
ครับ
มันก็เลยข่าว
แต่นี่ก็ ไม่ค่อยไม่ชอบนะฮะแต่ว่าจังหวะที่ว่าทำนี่คือ
ค่ะ
ทำอะไรเราชอบแบบทำอาหารให้คนทาน
ครับ
อ่ะก็เอาเพื่อความอยู่รอดดีกว่าใช่ไหมฮะจะ
ค่ะค่ะ
อืม
คืออะไรปุ๊บเรามีวิชาติดตัวหรืออะไรติดตัวเนี่ยหนึ่งเนี่ยมาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่แบบถึงแบบ ไปลักเล็กขโมยน้อยหรือไปทำอะไรมันไม่ดีไงพี่
อันนี้ดีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเป็นงานศิลปะเนาะทำอาหารให้คน
ใช่เนาะ ใช่
ครับผม
กินแล้วเรามีความสุขด้วยถ้าเกิดเขากินอิ่มอร่อยอย่างนี้ค่ะ
ใช่พี่ ถ้าหมดปุ๊บเนี่ยโอเคเลยเราภูมิใจแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว
ค่ะ ภูมิใจอันนี้ภูมิใจแล้วสุกหรือยังเนี่ย
สุกแล้วครับเดี๋ยวปิดเลยนะครับ
สุกแล้วนะปิด จริงๆแล้วจะมีเตาของทางร้านนะแต่นี่คือเรายกมาเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ
นะครับ
วิธีการทำ
แล้วก็ตักเสิร์ฟค่ะฟักทองค่ะ
โอ้โห
ตักเสิร์ฟประมาณนี้
กลิ่นหอมมาก เอาเข้าปากเลยได้ไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะห้ามเป่านะฮะ
กินทั้งหม้อเลยอ้าปากเร็ว
<laughs> เดี๋ยวคายไม่ทันนะร้อน
หรือจะให้แม่ครัวป้อนยา
หลบขึ้นรถกลับบ้านเลยจ้า <laughs> นะฮะเสร็จปุ๊บนะครับโทษนะครับพี่
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตามด้วย
ครับ
นิดนึง
ทำไมเครื่องที่นี่เยอะจังเลยอะเนาะ
ครับ
แต่ส่วนมาก
เขามีรายละเอียด
จะสมุนไพรมากกว่าพี่นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยว ยกไปตรงนี้ไหมเอ่ย
ครับ
นะฮะสว่างๆนะครับ
แต่งหน้าด้วยพริก
พริกแห้งครับ
แห้งนะครับ
ครับ นะฮะ
เสร็จเรียบร้อยกับเมนูที่2เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยแล้วกันนะครับนะเอาแหม่มรออยู่ตรงนู้นแล้วครับตามมาเลยฮะ